สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้าวันอาทิตย์เนาะ นี่ก็มาเก็บกู้เบ็ดครับผม ที่ได้ลงเหยื่อไว้เมื่อวาน ก็วันนี้ จะมีผลงานหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้นะครับก็ติดตามกันเอาเองนะครับผม ไปเลยครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา ภาพไม้ครับน้ำขึ้นครับวันนี้น้ำขึ้น น้ำขึ้นครับ โอ้ โห ไม่ได้เอาเรือขึ้นมาเนอะ น้ำขึ้นครับ น้ำขึ้นเยอะครับ วานแห้ง ดีเรือไม่ลอยครับ ครับดูอันนี้ก่อนครับ ตูดโดงเลยครับผม จะมีหรือเปล่า มีหรือเปล่าตูดโดงเลยครับ จะอยู่หรือเปล่าครับ อยู่ครับอยู่ครับ ดิ้นครับดิ้น ดิ้นอยู่ครับ โอ้นั่นครับ เห็นไหมครับพี่น้อง น้ำขึ้นครับปลาก็ออกหากิน น้ำขึ้นครับปลาก็ออกหากินครับ วันนี้ไซส์น่าจะ พอใช้ได้ครับ โอ้โหไซส์ใหญ่ครับนี่ครับ ไซส์ใหญ่เลยครับ อืม แปดขีดเก้าขีดได้ครับผม ไซส์ใหญ่ครับ อันนี้ดิ้นครับมีอีกอันครับ เอาก่อนครับ นี่มีดินครับ ยังอยู่ครับยังอยู่อ่าฮะ ยังอยู่ครับ อ่าสายสวยครับ สายสวยครับอันนี้ ผลงานเบ็ดขวดครับมาอีกแล้วครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับ อ่ามาอีกแล้ว สองตัวแล้วครับ สองตัวแล้ว เห็นมันดิ้นหลายตัวครับอยู่ ได้ยินเสียงอยู่ เดี๋ยวไปเอาตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งครับ เก็บในส่วนที่มันยังดิ้นให้เห็นอยู่ครับ ตรงนี้มีดิ้นครับ เบ็ด ดิ้น อยู่เปล่า กี้ยังดิ้นอยู่ครับ อ่าอยู่ครับผม อยู่ครับ อยู่ให้ตัวนี้อยู่ อันนี้เหยื่ออยู่ น้ำมันขึ้นครับปลาเลย ออกหาเหยื่อครับ เออมาอีกแล้วครับ สามตัวแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวครับ ปลดก่อนครับผม การปลดก่อนครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย ผมมันไม่ได้มาเยือนครับ ถ้าเยือนก็ สวยเลยครับ สวยครับ เก็บเลยครับเก็บขวดเก็บเข้าในขวดครับ ไม่อันตรายด้วยครับผม แล้วก็ไม่พันกันด้วย ร้อยครับ อยู่ในถุงแล้วครับปลอดภัยแล้วครับ ต่อกันเลยครับ มาอีกแล้วครับ นี่มาพันขายครับผม อยู่เลยครับ แกะยากครับ น้ำมันไหลครับ ขายยังไม่ได้รื้อเลยครับผม ดักข้ามปีแล้วครับขายเนี่ย ดักตั้งแต่ปีที่แล้ว โอ้ใสสวยเหมือนกันครับ พันยุ่มเลย มันเก็บสักครู่ครับ เก็บขึ้นมาแล้วครับผม สายปลาเค็มครับ สายปลาเค็มตายเลย ไปต่อกันเลยครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ นี่ยังอยู่ครับ มาอีกแล้ว สายปลาเค็มครับ มาอีกแล้วครับสายปลาเค็ม เดี๋ยวปลดแป๊บครับ ร้อยครับ ร้อยครับผม ต่อครับ น้องดูไอ้นี้ครับ เห็นแล้วครับตูด ตูดขวดโพครับ ดิ่งไปเลยครับจะอยู่ให้หรือเปล่าครับ จะอยู่ให้หรือเปล่าครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ตูดจมไปเลยครับ โหหลุดครับ นี่ครับ น่าจะเป็นปลาช่อนเลยครับ กินแล้วไม่อยู่ครับ เก็บก่อนครับ เก็บอุปกรณ์แป๊บครับ ลุ้นครับอีกนี้อีกสามอันครับ อันนี้ทุ่นหายครับ ไม่รู้ลากไปทางไหนครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราพิสูจน์ครับ ทุ่นหายครับตรงนี้ จะอยู่ให้หรือเปล่าครับ น้ำมันขึ้นครับ อ่าอยู่ครับอยู่ สายปลาเค็มครับ สายปลาเค็มครับผม สายปลาเค็ม ไอ้นี่แหละ เหยื่อหมดครับ เก็บเหยื่อแป๊บ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ตายเลยครับผม พันผักบุ้งตายเลยครับ สวยๆครับ กดแป๊บหนึ่งครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ลากเข้าป่าเลยครับ ลุ้นครับลุ้น โอ้ยช่อนครับ สายสวยครับ สายปลาเข็มครับ เก็บก่อนครับ ปลาเข็มครับผม มาอีกแล้วครับหมานมากครับวันนี้ เก็บแป๊บหนึ่งครับ ไอช่อนครับไอช่อน ตายเลยครับ พันตายเลย สายปลาเข็มอีกแล้ว สายปลาเข็มอีกแล้วครับ เก็บแป๊บหนึ่งครับ ลุ้นในนี้ครับพี่น้อง ลากเข้าป่าเลยครับจะอยู่ให้หรือเปล่า ลุ้นกันครับลุ้นกัน อยู่ให้หรือเปล่า โอ้โหอย่างนี้ อย่างนี้ไม่น่าอยู่ครับ ตึงมากครับ ถ้าอยู่ก็ตายครับ ไม่อยู่ครับ หลุดไปแล้วครับ หลุดแล้วครับ หลุดแล้วครับผม หลุดแล้วครับ ตามตอนต่อไปครับผม
สรุปผลงานครับ
เก็บแป๊บนึงครับ
สรุปผลงาน วันนี้เนาะ ได้ปลาช่อนมา เก้าตัวครับเก้าตัว ส่วนปลาดุกนั้นเป็น ไอ้โง่ครับผม โง่จมน้ำครับ ช่วงท้ายๆที่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูก็ มันน้ำมันขึ้นครับผม เอ่อปลามันก็ไม่กินเนาะ เบ็ดมันอยู่กลางคลองครับ น้ำมันขึ้น เพราะปลามันจะกินเลาะตลิ่งนะ น้ำมันขึ้นใหม่ๆ นี่ครับผลงานวันนี้ก็ได้แค่นี้ครับผม ผลงานวันนี้ก็ได้มาเก้าตัวครับผมปลาช่อน ให้สวยๆครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วย ถูกใจก็กดไลค์ครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ได้ครับผมสำหรับเพื่อนใหม่ ก็ ถ้าหาไม่เจอก็พิมพ์ไปเลยครับ ลุยดะครับผม มีคนเดียวในประเทศครับ อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกระแทกไลค์ด้วยครับผมเข้ามาดูแล้ว เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุยดะ ได้ทำงาน ต่อไปครับผม สวัสดีครับ